ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภุสุขคนเนาะ ก็มาพ้อกันนะครับกับอีกคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวมื้อนี้เอาโชคเอาลาภมาฝากอีกอย่างน้อยก่อน เอาเป็นหวยลาวนะครับหวยลาวก่อนมื้อนี้เพราะว่าหวยลาวไอ้งวดที่แล้วมันก็เข้าแต่ว่าก็เป็นเข้าตัวกลับดอกว่า แล้วคือมั่วแต่บุไอ้กล้องก็ได้ <coughs> นะกระซางมันมั่วเนี่ยกระซางมัน นะมันเข้าตัวกลับออก95มั้ง สำหรับมื้อนี้นะครับมื้อแรกเนี่ยที่ว่าลาวที่ว่าออก สองทุ่มครึ่ง เนาะ กล้องมันมั่วแน่เนาะกะสร้างมันบ่เป็นหยังดอกมันบ่ได้ปรับแล้วล่ะ <coughs> ลาวนะครับ ตัวเด่น012นะครับ มันเฮ็ดบ่ทันละมันมั่วแน่ก็เบิ่งเอาเด้อ <coughs> เป็น อันนี้เป็นเด่นสุดเด้ออันนี้ก็ให้พี่น้องกันไว้นะครับกันไว้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสุดใหญ่มันอีดีก็หลายกว่านี้อยู่เด้ นะ <laughs> เดี๋ยว แป๊บนึง ผมเฮ็ดไว้แล้วล่ะแต่ว่ามันไอ้นี่ อันนี้เป็นชุดกันเด้อพี่น้องเด้อ78 79 84 86นะ ก็เอาซ้ำนี่แหละนะครับ หวยซ้ำนี่จังไดคือหลายแท้เพิ่นว่าครับอันนี้เป็นตัวกันนะ ก็อย่าไปซื้อซ้ำกันเบิดก็ได้หรือว่าไผมีทุนแน่ก็ซื้อซ้ำกันเบิดกันละ นะการซื้อก็ได้แต่ว่าคร่าวๆมันก็ตัวเลขน่าจะอยู่ มาให้เห็น 1-2 ชุดนะครับ แต่ว่าตัววิ่งอีหลีผมให้วิ่ง1นะ เลขเล่าผมให้1นะครับ1กับ15 16 18 19นั่นแหละ ก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งมันหลุดก็อาจจะเป็นเลข0นั่นแหละ เลข0เลข1นะครับ ที่น่าสนใจแน่ ละอันนี้เป็นชุดกันแต่ชุดกันเนี่ยก็ประมาทบ่ได้นะ78 79 84 86นี่ก็ได้ นะครับ อาจจะนะมาให้เห็น มันมั่วนะกล้องกระไดกระซางมันเนาะ <laughs> กะ <coughs> เลขลาวก็เข้ามาหลายงวดติดผมก็ย่านมันหลุดคือกันนะครับ เลขลาวนี่ก็ได้ แต่ว่าไอ้งวดว่าหันมันก็เข้าตัวกลับพุ่นละว่าไอ้มันออก95เนาะงวดที่แล้วมันให้ผมให้ไปแค่8ชุดนะครับ8ชุด มันก็ไปออกตัวกลับก็ถือว่าโอเคซื้อเลขมันก็ต้องกลับนำละ <coughs> อันนี้ก็นี่ละ ชุดเด่นอีหลีก็เป็น2ชุดนี่ละ คล้ายๆกับชุดไอ้ของงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วผมก็ให้ไป8ชุดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8วันนี้กัน1 2 3 4 5 6 7 8 8ชุดคือกันแต่นี่ก็กันไว้อีกนะครับย่านมันหลุดนะ แต่เด่นที่สุดวิ่งก็คือให้วิ่ง1นะครับ เด่น0 1 2นะ0 1 2กับ7 8 9นั่นแหละตัวเด่นมันก็ได้ กระจับเอานะครับ หวยใหญ่บ่ หวยใหญ่นี่อันนี้เป็นเลขล่างผมสรุปให้ไปแล้วเนาะเลขล่าง แล้วเลขบนนั่นแหละอันนี้เป็นเลขล่างนะของหวยรัฐบาลนะครับประมาณนี้ มันกับมั่วแน่กับเบิ่งเอากระซ้างมันเดี๋ยวจังว่ากันนะยังมีเวลาอีก 2-3 มื้ออยู่แต่ว่าคร่าวๆกับประมาณนี้นะครับเป็นเลขล่างนะ ที่นี่ว่าเป็นเลขบน เลขบนนี้ ผมที่ให้เป็นนี่นะ6 7 8 9หลัก10หลักหน่วยยังกระซ้างมันแต่ผมยังให้ติด6 7 8 9อยู่คือเก่านะครับ6 7 8 9จักจะเป็น6หยัง7หยัง กะจังว่ากันนะครับ แต่ว่าคร่าวๆผมกะมีจับ3ตัวไว้อยู่เด้ จับ3ตัวเล่นๆ ใส่ละ อันนี้เลขบ่ออกตามนี้เด้ อันนี้3ตัวบนบอกไว้ก่อนไม่ออกตามนี้นะครับไม่ออกตามนี้แต่ว่ามันเป็นเลขใกล้เคียงว่าง่ายๆว่าเป็นเลขใกล้เคียงมันอาจจะเป็น ตัวที่ออกจริงๆก็น่าจะเป็น370นะ3ถ้า3มันอาจจะบ่แม่น371นะครับมันอาจจะเป็น370 482ก็อาจจะเป็นมันอาจจะเป็น382 372 อย่างประมาณนี้นะ อันนี้เป็นเลขใกล้เคียงนะครับมันสิบ่ออกตามนี้หรอกแต่ว่ามันเป็นเลขใกล้เคียงจากตัวใดสิลดแต้มเพิ่มแต้ม อย่างละ1แต้มหรือว่าลดแค่ตัวเดียวนะ เป็นเลข3ตัวก็ยังบ่ฟันธงแบบ ขาดๆนะครับยังมีเวลาผมขอเบิ่งอีกจักมือนึงนะอีกจักมือนึง2มือมันมีเวลาอยู่ดอก ถ้า ที่ให้แน่ๆมันก็ต้องเอาไปชนกับเลขบ่าย2นะครับ เลขบ่าย2โมงนี่ถ้าเกิดว่ามีเลขชน ภายในนี่6ยัง7ยัง8ยัง6x 8x 9x x6 x7 x8 แต่ว่าคร่าวๆผมก็จับไว้ประมาณนี้มันก็หลายตัวแต่ว่า6 8 7 8ยังผมตัดทิมไปแล้วเด้ นะ4ผมก็ตัด ไปลดเอา เต็มที่มันก็สิมีอยู่แถวนี้แหละ ก็ยังเป็น4แถวคือเก่า1 2 3 4 4แถวพุ่นนะ ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนะครับว่าตัวใดน่าสิมา6นี่อาจจะเป็น16เด้อ อาจจะเป็น16นะครับ61นี่อาจจะเป็น16แต่ไอตัววิ่ง เลขวิ่งของผมนะมันเป็น3กับ0วิ่งบนล่างอ่ะล่ะ ให้3กับ0นะครับเป็นตัววิ่ง แล้วก็หาตัวจับเอาซึ่งผมกันนั่นละก็ถ้า0มากก็มันน่าจะเกิน0นี้ ถ้า3มาก็ไม่น่าจะเกิน3นี้นะ แต่ว่าหนึ่งนี่ก็ ถือว่าเด่นแล้วก็มันมีหลายวิธีตัดอันนั้นของมันอยู่พี่น้องไอ้ ตัดดับถ้าดับตัดดับตัดเด่นไม่อีกมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปอีก นะแต่ว่าก็คร่าวๆเหมือนกันนี่แหละ60 61 62 63นะถ้าชอบ6นะให้กลับน้ำ ก็เลือกเอานะเลือกเอาแถวใดแถวหนึ่งนั่นแหละพี่น้องก็ได้ แต่ผมสำหรับส่วนตัวผมสิเอาไปชนกับเลขใบ2นี่มันมุนเบิดแล้วล่ะ <laughs> ถ้าชอบ6ก็60 61 62 63บ่น่าเกินนี่นะครับ ถ้า7ก็70 71 72 73 80 81 82 83 90 91 92 93นะ กับบ่น่าเกินนี่นะครับ ก็ให้กลับน้ำเลือกเอาผู้ใดมักแถวใดอ่ะ <laughs> ก็โอเคนะครับมื้อนี้ก็ เอาแค่นี้แหละเอาเลขเล่ามาฝากก่อนนะครับเลขเล่าก็เอาตามนี้นะ เลขเล่าก็ได้ แถวนี้เด่นสุดอันนี้แถวรองอันนี้แถวกันเด้อคันไผมีทุนกะ ซื้อไว้เบิดทุกตัวแล้ว แต่ว่าให้หนักไปชุดนี้นะครับหนักไป วิ่งหนึ่งเนาะถ้าหนึ่งบ่มากกะศูนย์ แล้วว่าชุดนี้เป็นชุดกันกะโอเคก็แล้วแต่พี่น้องนะที่ไปจัดการเอาเอง แต่คร่าวๆ เลขสี่น่าจะออกในนี้นะครับเดี๋ยวเย็นนี้ก็รู้เรื่องนะครับสำหรับเลขเล่านี่ ก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ